ไต่อหนะลูกมากลูกมากแข่งใจพุทธไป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 เอาไปให้อยู่กับภูนวลไปไปไปให้กับภูนวลพุทธ อันนี้น้องนี่อ่ะออืออือยู่กับปูนี้เอา้าอยู่เลยอยู่อย่ากจะได้น้ำเดียดนี้ <c oughs> แม่ทัดปะพัดลมปิดเปูปิดน้องเฟน์กินอะไร <c oughs> น้องเฟน์กินแข้งไก่ ่วยองอยมากเยบอกอือนเกไม่เอุ้มวยแม่แอนอุ้มอเอุ้มอฮ้ยเนนเอเฟนน่เนเเนน่ม้ตาเนหลังย่ยว้ยนอย่าอย่ากัดตุ๊กตาโชป้อมันจะโดนได้ซักแล้วเป็นหางแดดจัมันซักแล้วสีไม่ตก เออถ้าปกตีบอนโตไม่โอเคถ้าสี่ตกนแน่นอนนี่ลูกเลี้ยงภที่บ่อเลี้ยงลูกเขาหบานสุเลี้ยงแม่แม่มึงล่อแอบน้มันเคี่ยงมึงยันไงเมึงกิ่นนมหมากันเอาอและ่็ข้าวหน่อยพาอะไต้มมันคนขาว จ่ายยากอันเด้เป็นจ่ามาจ่ายยากอ่ะจ่ายยากอ่ะแม่ขอกระดูกไก่พ่องไหมแม่ขอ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 เล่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  เป็นจ้าเป็นจ้า,จาลองแก่ลองแก่จุกนจุกอก็แกงแล้วกัฟดลองแก่เป็น